ก็อันนี้เดี๋ยวผมเอา เจนโฟนะหนึ่งเอา Hunter เคซี่นะครับ เดี๋ยวมาตีพร้อมกันเลยนะครับ ดูที่ว่าปาล์มจะกินของใครก่อน action ใครจะเด็ดดวงกว่ากันเดี๋ยวติดตามชมครับ
คนแก้วก่อน เฮ้ย
ยังหนึ่งสอง โอ้ เคซี่ครับเคซี่เด็ดดวงกว่าครับ เคซี่แน่นอนครับ
โห
โอ้นี่นะครับเคซี่ครับ
คนถ่ายไม่รู้จะถ่ายของใคร
action สุดยอดเลยครับเคซี่ต้องเคซี่นะครับ
เอาใหม่เราให้แก้ตัว
โอ้
ถ่ายต่อเลย
งานนี้เจนโฟสู้ไม่ได้ครับหนึ่งยกครับหนึ่งยก
เดี๋ยวถ่ายต่อเลยไม่ต้องดับนะ
คนถ่ายไม่รู้จะถ่ายของใครเลยอ่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ปาล์มมันงงครับเหยื่อมันชนกันบนกลางอากาศ
อ๋อ มันเห็นพอเป็น JN4 ปุ๊บ
เจนโฟตกที่หลังเจนโฟที่หลังเคซี่ตกก่อนกัดเคซี่
อ๋อ ไม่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 มันไปคู่กันเห็น JN4 ว้ายเอาเคซี่ดีกว่า อยู่ในช่วงสับสนใช่ไหม
ดูครับ ฝังลึกมากครับเบ็ดกัดเป็นโดนนะครับเคซี่ครับ
เอาป้าวางไว้ก่อน ยกที่สอง
แก้ตัวครับ เจนโฟขอท้าครับหนึ่ง
ยัง
หนึ่งสอง ไฟไม่มีแล้ว
เคซี่ก็
เจนโฟโดนนะครับเจนโฟโดนก่อนครับงานนี้
อ๋อเจมา
เสมอครับ เสมอครับงานนี้ เจนโฟโดนบ้างครับ โอ้โห เมื่อกี้โดนกลางอากาศเหยียบกระทบกันตกที่หลังเขาครับเสียเปรียบครับ ไม่ได้เปรียบครับ โอ้โห ครับ รู้สึกว่าไซส์จะสวยกว่าด้วยนะครับโอ้โห อันนั้นกว่า
โอ้ เกทับ
กว่านี่หว่า
อันนั้นกว่าครับ
เกทับสุดๆอ่ะ
อันนั้นกว่าครับดูนะครับโอ้โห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 ครับ
เอาวางไว้ก่อนไหมยกนึงเร็วมันต้องสองสามแล้ว
เดี๋ ยว ขอปลดปลาแป๊บ โอเคนะครับ ดูนะครับ ปลามันตื่น ปลามันตื่นครับปลาดุกปลานิลตื่นครับ
ตื่นเต้นเห็น JN4 เคซี่
เฮ้ย เดี๋ยวหนึ่งสองสาม ที่ไหนดูโอ้โหตกที่หลังแก้วเจนโฟ ใคร ใคร โอ้ เอาเฮ้ยเอาไม่ยอมไปไหนวะ เอาเฮ้ย เอาเจนโฟถึงก่อน หนึ่งสอง ใครใคร ใคร ยัง เจนโฟไงเจนโฟจี้จี้ ก่อนเลยคิดก่อนเลยเอาครับเจนโฟไงเจนที่กันแล้วเจนที่โดนโอ้โหเอาหลุดครับไม่มีแต้มไม่มีแต้ม
โดนครับ โอ้ยไอ้เหี้ยหลุด
โอ้ยโอ้ยยอมเอาใหม่เอาใหม่ โอเคหนึ่งสอง ตกน้ำก่อน กัดไหม กัดกัด กัดไม่กัดกัด กัดไม่กัดนะครับ นะครับ เจนโฟเคซี่ว่าไงโอเคซี่โดนแล้วครับไม่อยู่ครับเอา
เหี้ย
โอ้ยเจนโฟมาที่หลังครับกัดแล้ว โอ้โห
ไม่ยอมเว้ย
ช็อตสวยครับ โอ้ย หลุดครับโอ้ไม่มีแต้ม
หลุดเอ้าหลุดหลุดไม่มีแก้มมานี่
โอ้โห เสียหาย
หนึ่งสอง โอ้ยเหี้ย
เจนโฟไม่ปักนะครับ ขึ้นครับ
ตีให้มันตรงๆดิ
หนึ่งสอง โอ้โหแต้มท้ายกินกันไม่ลงจริงครับกลับมาก่อน โดน ต้องยอมเขาแล้วครับงานนี้ครับ ปลาผมแตกแน่ดูแล้ว โอ้โหเจนโฟแพ้ครับที่แพ้ชวนตีครับไม่ยอมครับผมไม่ยอม กัดไหม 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 ไม่กัด อ้าวไม่มีแต้ม เอาพันเลยคันนี้
เฮ้ยเราลองตีไปพร้อมกันสองตัวไหม เอาเกี่ยวคลิปสองตัวมา
มันจะมีพันกันบ้าง เอาตามหลังก็ได้อ่ะ เอารอครับโอเค
โดน
โอ้โห โอ้โห ยังไง หยุดรอ
โดนไหมเนี่ย
เอาเลยด้วยโดนด้วยกัน เอาวัดสายก่อนดูวัดสายเอากัดกันแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย ดูซ้าย
กัดกันแล้วครับ เอาแล้วครับ
ดูซ้าย
ดู เอา โอ้โหแพ้รู้สึกว่าเจนโฟจะแพ้ครับ เจนโฟเล็กกว่า ปลาขึ้นครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหลุด
อ้าวหลุดครับอ้าวหลุดกันเนี่ย
หนังยาวแล้วเนี่ย
เอา หนึ่งสอง
โอ้โหไล่มาเลยครับ ดูกัดใครครับ เอาตี
เอ้า ว่าวเลยเนี้ย
ดูครับ
มา
ขอหนึ่งตัวเท่านั้นตัดสินครับ
หนึ่งสองสาม ทำไมทำเป็นเล่นมันก็ขึ้นไปแล้ว
เอาครับ เจนโฟครับ โอ้โหเจนโฟโดนก่อนนะครับเจนโฟโดนแล้วครับเจนโฟโดนแล้ว โดนแล้วโอ้สองตัวเลยครับ โดนสองตัวเลย
ตัวเดียว
เอา ครับโอ้โหขี้แพ้จนตีครับดูดิครับ โอ้ผมไม่ยอมเรื่องเนี้ย
แกะก็เลย
อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ส่งเสียงหน่อย ไป
มันเจ๊กสรุปเลยกล้องมันขึ้นเทียนแล้ว
สรุปนะครับวันนี้ไม่มีใครชนะเสมอครับหลุดเป็น10ครับหลุดเป็น10นะครับ คลิปนี้ความมันล้วนๆครับ เจนโฟ เคซี่ฮันเตอร์ ยอดครับ